สวัสดีครับ ผมเจมส์นะครับ MG เจมส์จัดให้นะครับ วันนี้อยู่ที่โชว์รูม MG นครหลวงบางนากม สิบสาม ด้านหลังของผมนะครับผมกำลัง renovate เป็น MG EV Evolution นะครับผมในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นดูแลเกี่ยวกับด้านรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับผมเท่ากับว่าในอาณาจักรตรงนี้เนี่ย เราจะยืนหนึ่งในเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าของ MG นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรถยนต์น้ำมันเนี่ยเราก็ยังมีทีมงานศูนย์บริการยังรองรับคุณลูกค้าให้มาใช้บริการอยู่นะครับผม แล้วก็วันนี้อีกเช่นเคยครับ ผมอยู่กับ MG สี่ รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งรุ่น D และรุ่น X เนี่ยเรามีพร้อมส่งมอบให้คุณลูกค้าเนี่ยทุกรุ่นทุกสีนะครับผม แล้วแคมเปญที่เราเสนอให้คุณลูกค้าเนี่ย ชัดเจนจริงใจและดูแลลูกค้าแบบมีคุณภาพนะครับผมอ่ะแคมเปญด้านหลังของผมคือ MG สี่ รุ่น X แล้วฝั่งนี้ก็คือ MG สี่ รุ่น D นะครับ ฟรีดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมของแถมอีกมากมาย ยังได้สิทธิ์ Home Charger พร้อมสำรวจและติดตั้งให้คุณลูกค้านะครับผม หรือคุณลูกค้าจะรับเป็นส่วนลดก็ได้นะครับ เงื่อนไขทุกเงื่อนไข ที่ทางเราได้ให้คุณลูกค้าไป ทุกเงื่อนไขนั้น เมื่อไฟแนนซ์ผ่านเราจบให้คุณลูกค้าได้ตามเงื่อนไขนั้นทันทีครับ ไม่มีการบิด ไม่มีการหลอกลวงลูกค้านะครับผมเราชัดเจนและจริงใจให้กับคุณลูกค้าเสมอนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสามารถทักแชทหรือโทรมาสอบถามผมได้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ หก เจ็ด ไอ ดี ไลน์ นะครับ เอ็น เจ ศูนย์ สอง สาม สี่ นะครับผมทักหาผมได้ที่ปรึกษาการขายเจมส์ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันครับ